อุ้ยสีส้มก็น่ารักมาก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แพรจะมารีวิว Blush on ของ Dior นะคะ จะเป็นตัวนี้เลย Dior Backstage Rosy Glow นะคะ จะเป็น 2 สีสุดฮิตนะคะ นี่ซื้อตามรีวิวมาเลยนะ คือเห็นเราอยากได้ก็เลยซื้อมา 2 สีเลย ก็เป็น 2 สีที่มันดูใช้ง่ายอะทุกคนชมพูเราใช้อยู่แล้วใช่ปะสีส้มก็เป็นสีแบบว่าคลาสสิกใช้ได้ทุกโอกาส แล้วก็ของ Dior เนี่ยรุ่นเนี้ยเขาบอกว่าสีเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิของร่างกายเรานะ ซึ่งสีที่ได้อะมันจะไม่เหมือนกันทุกคน อันนี้แพรก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจริงหรือเปล่านะคะ ตัวสีชมพูเนี่ยจะเป็น 001 สี pink ส่วนตัวสีส้มเนี่ยจะเป็น 004 สี Coral นะคะ เห็นส้มๆแบบส้มขนาดเนี้ยปัดออกมาจริงๆอ่ะไม่ได้ดูส้มมากนะ จะเป็นส้มที่แบบพอดีเลย เดี๋ยววันนี้จะมาปัดให้ดูเลยว่าสีไหนสวยสำหรับใครที่อยากได้ทั้งสองสีแบบแพรนะคะนี่ให้ดูเม็ดสีก่อน เปิดตลับออกมานะคะ มันจะมีแบบเนี่ยโลโก้ Dior เต็มเลยเห็นปะเนี่ยยังไม่ค่อยได้ใช้เลย สีสวยมาก เดี๋ยวมาดูสีที่มือกันนะนี่นะคะ อันนี้จะเป็นชมพูมันจะออกแบบเป็นชมพูอมม่วงๆนิดนึงนะ ส่วนสีส้มเนี่ยโอ๊ยกำลังพอดีเลยดูเป็นสีแบบ coral สดใสน่ารักน่ารักนะคะอันนี้ก็จะเป็น2สีเมื่อกี้เป็น2สีที่น่ารักมากๆ เราแต่งหน้ามาแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะปัดให้ดูเลยว่าสีมันเป็นยังไง เดี๋ยวปัดเทียบให้ดูเลยแล้วกัน เอาเป็นสีชมพูก่อนนะคะ ปัดตรงหน้าแก้ม น่ารักเห็นไหมสีมันแบบว่าแบบ feel บาร์บี้บาร์บี้นิดนึงอะ เป็นชมพูจริงๆ ชมพูแบบติดม่วงๆนิดๆ สีน่ารักก็ไม่มีความเป็นแบบ glow glow อะไรอย่างนี้นะ ปัดเราก็คือเป็นเนื้อ matte เลย นี่นะคะอันนี้เป็นสีชมพู น่ารักมากเลยสีเนี้ยใครที่แต่งหน้าโทนชมพูแบบแพรเนี่ยคือซื้อไว้เลยสีนี้คือไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งนะคะ จะมาปัดสีส้มให้ดู เปลี่ยนแปรงก่อน อุ้ยสีส้มก็น่ารักมาก น่ารักมาก ดู ดู สีส้มคือสวยคือดีคือน่ารักมากๆเลยนะคะอันนี้สำหรับคนที่แบบไม่ได้หวานมากอะ่ะก็คือยังสดใสอยู่มีความสดใสอยู่อะแพ้ให้ดูประกอบการตัดสินใจนะคะ ว่าใครชอบแบบไหน ชมพูกับส้มสำหรับแพรนะแพรว่ามันควรมีทั้งสองสีเลยอะเพราะมันเป็นสีที่น่ารักมากๆ แล้วก็วันนี้แพรแต่งตาเป็นแบบชมพูแดงใช่ป่ะคะแล้วก็ทาปากออกแบบชมพูแบบแดงๆเหมือนกันแต่มันก็เข้าได้กับทั้งสองสีเลยเนาะแพรว่าเป็นสีที่มันใช้ง่ายอยู่นะแล้วก็น่าจะใช้ได้อีกประมาณเป็นชาติหนึ่งอะเพราะว่าปัดยังไงก็ไม่มีวันลดลงเลย รุ่นนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,550 บาท ซื้อที่ Sephora หรือว่าซื้อที่เคาน์เตอร์ของ Dior ได้เลยตามห้างสรรพสินค้านะคะ ไปลองสีก่อนได้เลยนะคะ แพรว่ามันน่ารักสวยทั้งสองสีเลยอะก็ขอจบการรีวิวเท่านี้นะคะ วันนี้มาแบบสั้นมากๆเลยเนาะก็รีวิวให้ดูว่าสีมันเป็นแบบประมาณนี้นะคะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ แพรก็ขอลาไปก่อนค่ะ อยากให้รีวิวตัวไหนอีกก็บอกได้นะ แพรเป็นคนบ้าซื้ออยู่แล้วชอบซื้อมาลองนะคะ เนี่ยจะได้เห็นภาพว่าสีมันน่ารักจริงๆว่ามันควรซื้อนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ